ดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ เราพาทุกท่านไปรับชมกับ ทาวน์โฮม สอง ชั้นนะคะ โครงการของ Golden Golden Town สอง นะคะ พิกัดของโครงการอยู่ที่แหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ บ้านสวยทำเลดี อยู่ในแหล่งของชุมชนเคหะแหลมฉบังนะคะ อยู่ใกล้แม็คโครค่ะ บนพื้นที่ สิบแปด ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ราคานี้เจ้าของแถมค่าแอร์ให้อีกนะคะ สอง เครื่องค่ะทุกท่าน พร้อมกับดำเนินการยื่นเรื่องกู้สินเชื่อให้ฟรีนะคะ ยื่นเช็คเครดิตฟรี ยื่นเช็ควงเงินอนุมัติฟรีค่ะทุกท่าน ราคานี้นะคะ นอกจากมีโปรโมชั่นดีๆของแถมเยอะแล้วนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะทุกท่าน แนะนำเพื่อนไปนะคะ รับทันทีเลยค่ะในวันโอนนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ค่าแนะนำนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ แอดมินไม่ได้รับนะคะ เพราะว่าแอดมินเพียงมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ ถ้าหากท่านใดถูกใจนะคะ กดดูพิกัดของ Google Map ที่ใต้คลิปนี้กันก่อนได้นะคะทุกท่าน หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อสอบถามไปได้ ตามช่องทางที่เราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มีทั้งเบอร์โทร และ Facebook นะคะ ก็ถ้านัดดูบ้านนะคะ แจ้งล่วงหน้า หนึ่ง วันนะคะทุกท่าน โทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ